ท่านผู้ชมเบื่อไหมกับการที่ต้องมานั่งกินอาหารทุกๆ ครั้ง เราขอแนะนำสิ่งนี้ Honey Apple อาหารที่จะทำให้คุณอิ่มไปอีกยาวนานถึง 20 หลอด หากคุณสนใจโทรหาเราตอนนี้ที่ 02666 ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะ เราจะมาเล่นซีรีส์โลกนี้มีแต่ผึ้งกันต่อนั่นเองฮะ คลิปนี้ทำอะไรฮะ เดี๋ยวในคลิปนี้ฮะ เราจะมาขยายฟาร์มผึ้งกันต่อ แล้วเราก็จะมาทำฟาร์มต้นไม้อัตโนมัติด้วยฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยฮะเราเป็นบุคคลที่ขี้เกียจถูกต้องป่ะฮะ เราขี้เกียจมานั่งทำฟาร์มไม้ ขี้เกียจหาแร่ขี้เกียจทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> นะฮะ เราจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอัตโนมัติให้มากที่สุดนะฮะ เรามาเริ่มจากสิ่งที่พื้นฐานก่อนเลยแล้วกันฮะ นั่นก็คือฟาร์มต้นไม้ฮะ ฟาร์มต้นไม้เนี่ยฮะ ขยะเยอะจัง โอเค แป๊บหนึ่งนะ <laughs> ขยะเยอะจังเลย ขออนุญาตฝากไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ทำฟาร์มข้าวฟาร์มอะไรเลยนะฮะ ทุกวันนี้ยังกินอะไร ทุกวันนี้เรายังกินขนมปังอยู่เลยนะฮะ ถามว่าขนมปังมันเลวร้ายไหมก็มันก็โอเคอะใช่ป่ะฮะ เรามาทำฟาร์มต้นไม้อัตโนมัติกันดีกว่าฮะ ฟาร์มต้นไม้อัตโนมัติเนี่ยฮะ มันคือถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยมันจะใช้บอนไซใช่ป่ะฮะ แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่มีบอนไซ เรา search ไปว่า pot นะฮะ เพชรเฉยเลยสัตว์เลี้ยง เรา search ไปว่า pot นะฮะ pot ที่แปลว่าหม้อ นี่ไงฮะ เห็นป่ะฮะ มันจะมี Botania N I A มันก็ไม่ใช่โบทาเนีย โบทาเนีย เออนะมันคือกระถางต้นไม้ ผมก็ไม่ได้ทำการบ้านมาด้วยดิว่ามันอ่านว่าอะไร <laughs> หรือจะอ่านว่า botany pot ก็ได้นะฮะ ใช่ไหม botany pot <laughs> botany botany pot โอเคครับ เอาเป็นว่ามันคือกระถางต้นไม้อัตโนมัติแหละฮะ ซึ่งวิธีก็คือเนี่ยฮะ เห็นป่ะฮะ แป๊บหนึ่งนะ กด control ใช่ไหม นี่ผมทำถูกอันไหมเนี่ย Hello world แป๊บหนึ่งนะฮะ hopping มันนี่ไง ใช่ใช่ใช่มันอัตโนมัติได้ฮะ ก็คือเราจะต้องทำกระถางต้นไม้ใช่ไหมฮะ แล้วเราก็ต้องการพวกแบบเทราคอต้านะฮะคำถามคือเราจะใช้กระถางต้นไม้สีอะไรดี น่าสนใจไหมน่าสนใจไหม ทำกระถางต้นไม้สีอะไรดี เอาเป็นว่าแบบเน้นใช้งานกันไปก่อนแล้วกันฮะ เราต้องการ clay นะฮะ นี่เราต้องการ clay เรามี clay หรือเปล่า มี clay หรือเปล่า มี clay มาด้วยเหรอเนี่ย เคเราไม่มีเหรอฮะ เรามีอยู่เท่านี้ น้อยยังเลยอ่ะ เรามี clay เพิ่มเติมอีกป่ะ คือผมขี้เกียจแล้วเข้าใจไหมขี้เกียจมานั่งทำทุบอะไรอย่างเงี้ยฮะ แป๊บหนึงนะ เรามี clay ป่ะ ไม่เอาทองสิ โอ้มาทำกระถางต้นไม้ก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ฮะ เราทำไปแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องไปทำ <laughs> เกลียดจังเลยอ่ะ <laughs> เราไม่มี clay เพิ่มเติมเลยเหรอ โอ้โหอ่ะได้ฮะ เราไม่มี clay ก็ทำ clay ก็ได้นะฮะขี้เกียจประจำเราเนี่ยขี้เกียจทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ แม้กระทั่งการเก็บของก็ขี้เกียจนะฮะ โอ้ เก็บของได้แบบเป็นระเบียบระเบียบฮะ เราเอา cobblestone มาวางกันก่อนเลยแล้วกัน นี่ฮะ cobblestone ฮะบรึ้นนี่เอา cobblestone ออกมา แล้วเราก็มาวางตรงนี้ปึ๊บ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 คุณแพนด้าครับถอยหน่อยสิ คุณแพนด้าครับ เออไม่ใช่ผิดเสียง คุณแพนด้าครับถอยหน่อยสิเฮ้อทำอะไรอ่ะมนุษย์ <laughs> เห็นวาง cobblestone ด้วย ผมเป็นไรเนี่ย <laughs> คือเอาจริงนะฮะแพนด้าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีประโยชน์ นะนอกจากไม่มีประโยชน์แล้วมันยังจะมาขวางทางเราด้วยเห็นปะคือถามว่าแพนด้าเนี่ยฮะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีประโยชน์ไหมก็แบบเอาไว้น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็ เกะกะเกะกะนะฮะเอานะสัตว์สงวนจีนนะฮะสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ก็เลี้ยงไว้ในเกาะของเราหน่อยก็ได้นะฮะถึงแม้ว่ามันจะแบบไม่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยก็ตามมาเรามาปั๊ม clay กันต่อแล้วกันนะฮะก็กดอะไรนะ ตื้อปุ๊บโอเคฮะทุบ cobblestone ปุ๊บก็ได้เป็น gravel ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมนะฮะถ้าเกิดใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปนี้ด้วยผมกำลังจะบอกว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับลืมไปเราไม่ได้อยู่ใน Facebook นะฮะคือคลิปนี้มันก็อยู่ใน Facebook Page เหมือนกันเคป่ะแต่ว่าส่วนใหญ่จะอยู่กันที่ YouTube กันอะไรเงี้ยเนาะอ่ะก็ได้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กด Follow Page อย่าลืมกดอะไรก็ได้กดให้หมดเลยนะฮะกดอันนี้ด้วยก็ได้ครับเอ๊ะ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 กดแชร์เอ๊ะ ไม่เล่นละขอโทษครับไม่เล่นแล้วฮะคือมุกนี้เขาเล่นกันเยอะมากเลยอย่าลืมกดเก้าอี้กันด้วยนะอะไรคือกดเก้าอี้กดแชร์ไง โอเค gravel ฮะทุบปื๊ดเป็นทรายเห็นป่ะคือกว่าเราจะได้ dust เนี่ยฮะเนี่ยก็มันก็ละเอียดขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมฮะเนี่ยขั้นตอนต่อไปเนี่ยแหละฮะพอเราเอาทรายมาทุบปุ๊บมันก็จะกลายเป็นฝุ่นแล้วนะฮะก็คือทรายที่แบบละเอียดมากๆถามว่าขี้เกียจไหมอ่ะแน่นอน <laughs> ขี้เกียจอยู่แล้วใครจะมานั่ง เกะกะไม่ได้ตูดหมึกแพนด้านี่กันเนาะถามว่าเป็นอะไรที่ขี้เกียจไหมขี้เกียจฮะดังนั้นฮะเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยฮะเราจะมาทำผึ้งพวกนี้ด้วยเลยแล้วกันฮะมีผึ้งทรายผึ้ง gravel ผึ้งอะไรพวกเนี้ยฮะทำให้ครบหมดทุกอย่างเลย นะครับวิธีคนขี้เกียจโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเก็บของพวกนี้เอาไว้หน่อยแล้วกันนะฮะเนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บทรายไว้เท่าไหร่นะเก็บทรายไว้6ก้อนโอเคไกลอ้าวสิ่งมีชีวิตขวางทางไหมล่ะอ่ะเนี่ยฮะเราจะเก็บทรายเอาไว้6ก้อนนะฮะแล้วเราก็จะทุบแอดปึ้งนะฮะแล้วก็ตรงนี้แอดปึ้งโอเคเก็บทรายไว้6ก้อนแล้วก็เก็บ dust เอาไว้6ก้อนด้วยเช่นกันฮะโอเคเอาอันนี้ไป6ก้อนนะฮะไอ้นี่ไว้6ก้อน4 4 5 6เกินไปอันนึงด้วยเอากลับมาคืนอันนึงกลับมากระถางต้นไม้ของเราแป๊บหนึ่งดิมันทำยังไงนะก็คือใช้เทราโคต้าอะไรก็ได้ใช่ไหมวิถีคนขี้เกียจฮะเรายังไม่ใส่สีให้กับกระถางต้นไม้เราแล้วกันนะฮะอนาคตก็ไม่แน่ใจว่าจะใส่หรือเปล่าแต่เราจะทำแบบไม่มีสีไปก่อนแล้วกันคือเข้าใจไหมตอนนี้เรายังไม่ได้มีฟาร์มดอกไม้แบบดีๆคือถ้าเรามีฟาร์มดอกไม้ดีๆอย่างเงี้ยเราก็สามารถย้อมสีกระถางต้นไม้ได้ใช่ไหมตอนนี้มันยังไม่มีสีเนาะแบบชั่วคราวไปก่อนเงี้ยนะฮะก็ไม่รู้จะชั่วคราวอีกชาติไหนนะฮะทำไมมันอะไรเนี่ยมันต้องไงนะอ๋อมันต้องเติมน้ำเข้าไปผมเมาขอโทษนะก็เนี่ยฮะเติมน้ำเข้าไปปุ๊บใส่เข้าไปแล้วก็เงียบเงียบ งึบงับเงียบเงียบงึบงับเงียบเงียบเนี่ยฮะมันก็จะต้องแบบนี้ไปเรื่อยๆถามว่ามันทำ dust อัตโนมัติได้ไหมมันก็ได้นั่นแหละฮะไม่ถึงทำ clay เนี่ยฮะทำอัตโนมัติได้ไหมมันก็ได้นั่นแหละแต่ว่าแบบเนาะขี้เกียจคือรออนาคตเรามีอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรก่อนละกันตอนนี้มันเห็นปะมีแต่ความธรรมชาติใช่ไหมเน้นเลี้ยงผึ้งเป็นหลักเข้าใจไหมเฮ้ยมันมีผึ้ง clay ป่ะ BEE CLAY มีไหม มีแบบผึ้ง clay ไหมถ้ามีผึ้ง clay นี่คือเราไม่ต้องทำมาหากินอะไรอย่างอื่นเลยนะเนี่ยมีไหมเราไม่มีผึ้ง clay ใช่ไหมโอ้นึกว่าแบบความขี้เกียจมันจะทำให้แบบ <laughs> สบายทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะโอเคเราเอา clay มาปิ้งทั้งก้อนแบบนี้เลยแล้วกันฮะระหว่างนี้ฮะขออนุญาตปั๊ม clay ไปเรื่อยๆแล้วก็ปิ้ง item ไปเรื่อยๆแป๊บหนึ่งโอเคป่ะฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ โอเค ตอนนี้เราได้ brick มาเรียบร้อยใช่ไหมฮะทำกระถางต้นไม้เลยฮะ วิธีง่ายๆ เงียบเงียบเงียบนะฮะ เราจะทำฟาร์มต้นไม้อัตโนมัติ คือผมยังไม่เคยทำฟาร์มต้นไม้อัตโนมัติใน Sky Bees อันนี้เท่าไหร่นะฮะ ก็ถ้าผมทำอะไรผิดผมก็ขออภัยแล้วกันนะฮะ คือเรามั่วสดเข้าใจไหมผมไม่ได้ดู walk ตอสป่ะ เออ นั่นแหละฮะ ไม่ได้ดูวิธีการเล่นจากฝรั่งอะไรอะโอเค แล้วเราก็เอาเทราโคต้ามาแบบนี้ ถ้าเราอยากทำให้อัตโนมัติเนี่ยฮะ คือเราจะต้องวาง hopper ไปด้วยใช่ไหมแน่นอนฮะ เราต้องการให้อัตโนมัติฮะ มี hopper เปล่า เราต้องการ hopper นะฮะ เอาเหล็กออกมา โอเค เรามี hopper ไหม ผมตาถั่วหรือเปล่าฮะ hopper หรอ เรามี hopper ไหม hopper hopper หลงเหลือไม่น่ามีฮะ เดี๋ยวเราทำ hopper เพิ่มเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราจะทำฟาร์มไม้แล้วใช่ไหมฮะ นี่ฮะทำกล่องเก็บของไปเลย นี่ฮะ ปัง แล้วก็ทำ hopper ปึ๊บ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 แบบนี้เก็บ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 ตอนนี้ไม้ของเรากำลังจะหมดเกาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ไม้ของเราถามว่าหมดเกาะไหม มันก็มีอยู่บนเกาะของเรานะฮะ แต่ก็อย่างที่เรารู้ฮะ คือเราเป็นคนที่ขี้เกียจเข้าใจไหมฮะ จะมานั่งตัดไม้เองมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมฮะเราต้องทำฟาร์มต้นไม้อัตโนมัติ ยังพอมีไม้อยู่ฮะ เราต้องทำฟาร์มไม้อัตโนมัติให้ได้ฮะ ก็ วิธีคุณขี้เกียจนะ ใครที่เล่น Minecraft ก็จะรู้อยู่ว่าเป็นเกมที่ขี้เกียจมากนะฮะ <laughs> จะเล่นเกมแล้วยังขี้เกียจอีกเนาะ โอเค มันต้องวางแบบนี้ใช่ไหม แบบนี้นะ แล้วก็แบบนี้ป่ะ ตึ๊บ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 นี่ไงฮะ ได้กระถางต้นไม้อัตโนมัติเรียบร้อย อู้แต่ว่าแบบเทราโคต้าเรายังมีน้อยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอู้ let it go let it go let it go ชื่อ achievement ฮะ advancement เห็นป่ะฮะ You are now thinking with hopper ว้าว มันเป็นฟาร์มที่ดีจริงๆ นี่ฮะ วางแบบนี้ ตึ๊บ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 นี่ฮะ ได้มาอีก 2 อันฮะ ลองดูก่อนแล้วกันฮะว่ามันใช้งานยังไง โดยเบื้องต้นผมขออนุญาต น่าจะต้องวางกล่องเก็บของก่อนมั้งนะฮะ ลองดูฮะ ผมจะวางกล่องเก็บของแบบนี้ แล้วก็วางแบบนี้ เราเปิดกล่องได้ โอเคฮะ เราจะปลูกต้นอะไรดี ปลูกต้นโอ๊กแล้วกันฮะ มันต้องใส่ดินก่อนปะ อาจจะต้องใส่ดินก่อน เรามีดินแถวนี้ไหม ไม่น่าถามนะฮะ นี่ฮะ เรามีดิน โอเคฮะ เอาดินมาปึกนะฮะ เอาดินมาชุดหนึ่ง เอาต้นอะไรดีฮะ ไม่น่าถามนะฮะ คือตอนนี้เรามีแต่ต้นโอ๊กอยู่แล้ว ดังนั้น เอาต้นโอ๊กออกมาฮะ sapling จ๋าอยู่ไหน ลองดูก่อนว่ามันต้องใส่ดินหรือเปล่าฮะ คือถ้าใส่ดินมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะฮะโอเค ลองดูก่อนใส่ดินไหม ใส่ดินไหมกึ๊บ โอเคฮะ ใส่ดิน ใส่ต้นไม้ชวับ เฮ้ย โอ้โห โตด้วยความเชื่องช้า ใช้เวลาโต 2 นาทีไต่เลี้ยวโอเค คือถามว่ามันโตช้าใช่ไหม มันก็ช้า แต่ในเมื่อมันอัตโนมัติ มันก็โอเคนะฮะ ยอมรับได้ฮะ งั้นเราก็จะไม่เป็นถึงรับได้ โอเคฮะ วางแบบนี้ อ่ะ อีกสักต้นหนึ่งแล้วกัน อ่ะ ตรงนี้เลย อ่ะติดกันไปเลย อ่ะ เอาไว้ติดกันไปเลย อนาคตเดี๋ยวผมทำฟาร์มต้นไม้ให้มันเป็นระเบียบอีกทีนึง แต่ว่าอันเนี้ยชั่วคราวนะฮะ เอ้ย สัญญา อันนี้ชั่วคราว มันเกะกะ มันเกะกะขวางทางเดิน เข้าใจ กด shift ช่วยได้ไหม ลองดูฮะ กด shift ตึ๊ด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 แหม ถ้ากด shift แล้วทำให้ต้นมันโตเร็ว อ้าว <laughs> กด shift ปุ๊บหญ้าโตแทนไม่เอาดีคือเราต้องการให้ต้นไม้โตคุณย่าจะโตทำไมนะฮะไม่ใช่คุณย่าคุณตาคุณยายนะฮะไม่ถึงหญ้าบนพื้นเนี่ยน่าสนใจเห็นอะไรหรือเปล่าคือไอ้เจ้า mod อันนี้เนี่ยฮะโบทาบอทแอนนี่เหรอโบทานี่มันสามารถปลูกได้ตั้งหลายอย่างเห็นป่ะฮะปลูก potato ก็ได้เฮ้ย นี่มันนวัตกรรมใหม่ <laughs> ปลูกข้าวอัตโนมัติปลูก potato อัตโนมัติแต่เล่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  ปลูกต้นไม้อัตโนมัติแครอทอัตโนมัติเฮ้ยนี่มันไม่ธรรมดาเนี่ยแตงโมทุกสิ่งทุกอย่างอัตโนมัติได้หมดเลยโอ้ดอกไม้เอ้ยเราไม่ต้องมานั่งทำฟาร์มทุกสิ่งทุกอย่างเองแล้วนะไม่ว่าจะเป็นฟาร์มอาหารหรือฟาร์มอะไรก็ทำอัตโนมัติได้ด้วยเช่นกันอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะนี่เห็นไหมนี่คืออะไรนี่คือปะการังปะการังยังปั๊มปะการังได้ What the แมวเทพจริงๆโอเคก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจนะฮะอ้าวโอเคครับโตเรียบร้อยไหนดูซินี่ไงได้ไม้แล้วก็ stick เรียบร้อยคือมันอาจจะโตนานนิดนึงแต่ก็แบบเนาะอัตโนมัติและตรงนี้เนี่ยฮะถ้าเกิดสมมติเราได้แอปเปิล มันมีวิธีได้แอปเปิลไหมคือถ้าเกิดสมมติเราสามารถปั๊มแอปเปิลอัตโนมัติได้ฮะเราจะมีแหล่งอาหารที่ดีมากเลยเราได้แอปเปิลไหมเรามีโอกาสได้แอปเปิลด้วยตบมือ เราจะได้มาทำอาหารดีๆกันไงนี่ฮะอาหารที่ดีคือสิ่งนี้ผู้นี้นี่เอง Honey with Apple ท่านผู้ชมเบื่อไหมกับการที่ต้องมานั่งกินอาหารทุกๆครั้งเราขอแนะนำสิ่งนี้ Honey Apple อาหารที่จะทำให้คุณอิ่มไปอีกยาวนานถึง20หลอด หากคุณสนใจโทรหาเราตอนนี้ที่ 02666 โอ้ยเหนื่อยมากเลยฮะเดี๋ยวขออนุญาตไปนอนแป๊บนึงแล้วกันฮะมันมืดฮะเดี๋ยวเราไปทำฟาร์มผึ้งกันต่อเลยแล้วกัน อันนี้ผมขออนุญาตเอาอันนี้ออกฮะปึ๊บเอาออกได้ไหมเอาอันนี้ออกก่อนผมจะปลูกไอ้ต้นอันนี้แทนฮะ อันเนี้ยเมล็ดอันนี้เนี่ยฮะมันจะเป็นเมล็ดที่ว่าสามารถปั๊มพวกแบบเส้นเชือกได้เข้าใจไหมคือมันอัตโนมัติไงเราไม่ต้องมานั่งแบบทำแบบหนอนไหมอะไรเงี้ย silkworm อ่ะหนอนไหมไม่หนอนนะฮะยอดเยี่ยมตอนนี้เรามีไม้ใช้งานแบบไม่สิ้นสุดแล้วโอเคฮะขออนุญาตฝากของไว้ตรงนี้แป๊บนึงก่อนละกันสิ่งก่อสร้างแต่ละสิ่งก่อสร้างใน Minecraft เนี่ยฮะมันใช้เวลาในการก่อสร้างค่อนข้างยาวนานใช่ไหมฮะจ้องคอมก็จ้องไปเวลายาวนานด้วยเช่นกันดังนั้นอย่าลืมถนอมสายตากันด้วยนะฮะแว่นออฟตัดฮะช่วยในการกรองแสงสีฟ้าฮะไม่ว่าจะเป็นจอคอมจอมือถือนะฮะจอคอมก็นี่ไงเราเล่นเกมใช่ไหมมือถือก็แบบเราดูคลิปใช่ป่ะฮะถนอมสายตาเข้าไว้ฮะซึ่งอันนี้ฮะเป็นแว่นรุ่นซีโร่ฮะมีความบางมากเพียงกระดาษ A4 เพียง3แผ่นเองและตัวที่ผมใส่อยู่อันนี้ฮะเป็นเลนส์พิเศษฮะเป็นเลนส์ Retina X Amber ฮะมันจะออกเหลืองๆนิดนึงใส่สบายตายิ่งกว่าเดิมอีกถ้าเกิดสมมติใครสนใจแว่นตัวนี้ครับสามารถติดตามเพิ่มเติมได้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะฮะพร้อมโค้ดส่วนลดพิเศษครับ <laughs> ปรับตัวกันให้ทันหน่อยแล้วกันนะฮะมาเรามาเริ่มสร้างเลยแล้วกันฮะปรับตัวไม่ทันดูไปนานๆเดี๋ยวก็ชินกันเองนั่นแหละเดี๋ยวเราจะมาทำนี่ฮะผึ้งอะไรนะผึ้งฝุ่นฮะก็คือ Dust Bee นั่นเองผึ้งฝุ่นเนี่ยฮะมันก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเข้าใจไหมใช้ในการปั๊ม clay ก็ได้ใช้ในการร่อนแร่ก็ได้เดี๋ยวดูนะดูนะดูนะ dust ทำอะไรได้บ้างนะวาบนะฮะร่อนแร่ได้เห็นป่ะฮะก็ได้ bone meal gunpowder เห็นป่ะฮะได้ของดีๆมากมายเห็นป่ะโอ้โหดีจะตายแมวเนี่ยปั๊ม clay ก็ได้นี่อะไรอีกฮะโอ้ Dust บวก dust ได้เป็น dust bee เอาก็แง่แหละนั่นแหละฮะเรามาปาล์มผึ้งฝุ่นกันดีกว่าฮะผึ้งฝุ่นทำยังไงได้บ้างดูซิ dust bee นะฮะนี่ฮะไข่ของมันฮะวิธีการทำก็ <coughs> ง่ายอยู่แล้วนะฮะใช้ไข่ผึ้งบวกกับบล็อกฝุ่นนะฮะแล้วก็มีอยู่แล้วใช่ไหมโอเคมีอะไรอีกมีผึ้งทรายใช่ไหมฮะผึ้งทรายก็ใช้ในการแบบทำกระจกก็ได้ใช่ไหมจะได้ให้โลกของเราเนี่ยฮะมีความสวยงามผึ้งทรายก็แน่นอนฮะบล็อกทรายแล้วก็ไข่ผึ้งนะฮะมีอะไรอีกมี gravel ใช่ไหม gravel ก็ใช้ร่อนแร่ได้เหมือนกันแล้วก็มีประโยชน์ในหลายๆด้านฮะ G gravel B มีไหมฮะผึ้ง gravel ก็มีไอ้ยา <laughs> ชีวิตดีๆทุกสิ่งทุกอย่างอัตโนมัติได้แล้วนี่ไง3ช่องพอดีเลยฝุ่นทราย gravel ตบมือ แหมมันช่างพอดีอะไรขนาดนี้ฮะเราไปเริ่ม craft กันเลยแล้วกันฮะ ดอกไม้พร้อมหรือยังฮะดอกไม้กำแพงยังไม่มีเลยปะโถโอเคเราต้องการกำแพงต้องการดอกไม้ด้วยฮะดอกไม้ก็เดี๋ยวเราขโมยกันแถวๆนี้นั่นแหละฮะอันนี้ผมแปะต้นไม้เอาไว้เพื่อความสวยงามนะฮะนี่ต้นไม้สูงๆก็มีความสวยงามเหมือนกันนะฮะคือมันสวยเพราะอะไรมันสวยเพราะ shader คือถ้าเกิดสมมติเราเอา shader ออกลองดูดินะลองเอา shader ออกมันจะแบบนี่มันเกมเดียวกันหรือเปล่านะฮะคือ shader ทำให้เกม Minecraft มันดูสวยงามมากนี่ไงเราได้เส้นเชือกอะไรนี่เห็นป่ะฮะเอามาทำเป็น string ได้บอกแล้วชีวิตดีดีโอเคมันก็อาจจะแบบนานๆได้สักเชือกนึงแต่ก็แบบมันก็อัตโนมัติอะเอาอะไรมากใช่ป่ะล่ะอันนี้ไงเห็นป่ะฮะได้มาอย่างนี้ปุ๊บได้เท่ากับ1เชือกแหละโอเคผมขออนุญาตขโมยดอกไม้ตรงนี้แป๊บนึงนะฮะขโมยเยอะๆฮะเพราะเราจะต้องเอาไปแปะในรังผึ้งเยอะๆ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 โอเคอันนี้ดอกไม้สีเหลืองแล้วใช่ไหมดอกไม้สีแดงตัวนี้ก็สีเหลืองสลับกันไปฮะสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองแล้วก็สีเหลืองแปะประตูปึ๊บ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 5ขั้นกลางสีเหลืองแล้วใช่ไหมสีแดงฮะแดงแดง แดง แดงอย่าเพิ่งรีบวางผึ้งฮะเหมือนเดิมฮะเราจะต้องวางอะไรเราก็จะต้องวาง drawer ถูกต้องป่ะฮะแล้วก็ไอ้เจ้าไอ้use มันเรียกว่าอะไรนะ item user ฮะมีอะไรอีกมี hopper อีกคือมันจะต้องแบบครบชุดของมันอะเข้าใจใช่ไหมแน่นอนมันต้องใช้ทองเยอะฮะตอนนี้ทองของเราได้มาว้าวได้ทองมา88อันแล้วโอเคครับเก็บนะฮะอู้อัตโนมัตินี่มันดีจริงๆคือเราต้องใช้ทองในการ craft ค่อนข้างเยอะนะฮะเอาทองมาปั่นดิโอ้โห diamond ก็เยอะ โอ้ชีวิตดีๆเอาทองไปปั่นก่อนฮะให้ตาย diamond ก็เยอะทองก็เยอะเราทำชุดเกราะ diamond ดีปะเนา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 ะทำชุดเกราะ diamond ก่อนละกันฮะชุดเกราะ diamond นะฮะคือถามว่าเราจะไปช่วยเอ้ขอโทษเราจะไปโจมตี monster อะไรหรือเปล่าเราก็คงไม่ได้ไปตบ monster อะไรอะนะฮะนี่แป๊บหนึ่งนะนี่ item อะไรเมื่อกี้ผมเห็นแบบ item อะไรอะ diamond อู้ตะขอ diamond สิ้นเปลืองดีจริงๆเลยโอเค เสื้อกางเกง cover with diamond โอเคฮะแล้วก็ตามด้วยหมวกแล้วก็รองเท้าอีกสักนิดนึงโอเครองเท้าแล้วก็หมวก ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> เราเป็น diamond แล้ว <laughs> อนาคตเราจะใช้ชุดเกราะสีเขียวนะฮะชุดเกราะ emerald แต่ว่าตอนนี้ diamond ไปก่อนเพราะว่า emerald เรายังเพิ่งทำฟาร์มไปตอนนี้ diamond ล้นเกาะแล้วนะฮะผมขอประกาศได้อย่างเต็มปากเต็มคำเลยว่าตอนนี้ diamond เราล้นเกาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาเรามาเริ่มทำ drawer ก่อนแล้วกัน drawer ก็ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมนะฮะผมจะไปเร็วๆเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเราอย่าเพิ่งดีดนิ้วใจเย็นทำกองเก็บของ3อันแบบนี้แล้วก็วึด วึดแบบนี้เราก็จะได้ drawer มานั่นเองเอามาแปะแบบนี้ ฮะ ฮะแล้วก็ hopper ฮะ ฮะแล้วก็อีกหนึ่งอัน ฮะยังฮะ หินเยอะจังเลยผมขออนุญาตโยนหินทิ้งก่อนแล้วกันนะฮะคือหินมันก็ปั๊มได้เข้าใจไหมดินก็เหมือนกันดินแล้วก็ปั๊มได้ดังนั้นโยนทิ้งไปเลยนะฮะเกะกะมากไม่ต้องเก็บใส่กล่องฮะไม่ต้องไปเสียดายมันด้วยฮะมันเยอะมากโอเคแล้วเราก็จะต้องทำรังผึ้งแป๊บนึงนะฮะต้องทำรังผึ้งแบบนี้แวบอ้าวได้มา3รังพอดีเลยฮะก็คือเราจะทำเพิ่ม3ตัวใช่ไหมฮะนี่ไง3รังได้เรียบร้อยแล้วแล้วเอามาล้อมรอบด้วยหญ้าอย่างนี้ชิมิแบบนี้โอเคครับได้ tier 1มาเรียบร้อย ไม่พอฮะขออนุญาตปั๊มยาเพิ่มแป๊บนึงฮะนี่ฮะขอยาครับยา เอายาออกมาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยปั๊มเพิ่มฮะนี่เดี๋ยวค่อยเอา bone meal มาใส่เพิ่มได้มันมีผึ้ง bone meal ป่ะ bone ไม่ใช่สิ bone bee มีผึ้ง bone meal ไหมไม่มีหรอโอเคอย่างน้อยคือเรามีผึ้ง dust ใช่ไหมฮะไอผึ้งฝุ่นอ่ะเราก็สามารถปั๊ม bone meal ได้ก็โอเคฮะก็เป็นอะไรที่คุ้มค่าดีและเพื่อให้ฟาร์มผึ้งของเราเนี่ยฮะมีการทำงานตลอดเวลาฮะเราจะใช้ตัวช่วยตรงนี้ฮะนี่ FTB นะฮะช้างตรงนี้เราสามารถสั่งให้ช้างมันโหลดตลอดได้ตรงนี้นี่ฮะเรากดตรงนี้เลย ตึ๊บแบบนี้ฮะมันจะเป็นการทำให้ช้างเนี่ยฮะมันโหลดตลอดโอเคป่ะฮะคือเรากด shift แล้วลากนะฮะนี่ไง force load ก็คือผึ้งเนี่ยจะทำงานตลอดเวลาดังนั้นคือเราอยู่ไกลเท่าไหร่ผึ้งก็จะทำงานให้เราตลอดเวลาใช้แรงงานผึ้งโอเคตอนนี้เราได้ tier 1มาเรียบร้อยต่อไปทำ tier 2ก็คือต้องใช้ขี้ผึ้งแล้วก็ honeycomb อะไรก็ได้ฮะโอเคเราก็ทำแบบนี้ ฮะได้ tier 2มาเรียบร้อยฮะ tier 3ผมอยากจะทำอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าแบบมันแพงอ่ะคือ tier 3ดีไหมคือขั้น3ก็แน่นอนมันดีอยู่แล้วเห็นปะฮะเฮ้ยหรือว่าเราทำได้ น่าสนใจน่าจะทำได้ไหมน่าจะทำได้ ตอนนี้เราเริ่มรวยแล้วไงใช่ไหมทั้งขี้ผึ้งเนี่ยฮะเราก็มีแล้ว ทำ tier 3เลยโอเคไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะได้ไหมฮะเนี่ยเรามีขี้ผึ้งเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะขี้ผึ้งอยู่ไหนเนี่ยขี้ผึ้ง bee wax อะฮะขี้ผึ้งโอเคฮะเรามีขี้ผึ้งฮะเรามีขี้ผึ้งอีกก็เปล่าโอ้ขี้ผึ้งเรายังมีไม่เยอะเท่าไหร่นะเนี่ยคือเราทำ tier 3ได้ไหมก็ได้แต่ว่าแบบ อนาคตเราค่อยทำแล้วกันนะฮะเอา tier 2ไปก่อนมาวางกันวางให้ถูกทิศถูกทางนะฮะก่อนหน้านี้ผมวางผิดทิศนี่คือแบบน่าเกลียดมากเลยฮะวางยังไงนะเนี่ยถ้าเกิดสมมติเราวางแบบเนี้ยปุ๊บเห็นป่ะฮะอันเนี้ยคือสิ่งที่ผิดเพราะอะไรฮะมันหันหน้ารังผึ้งมาด้านนี้ใช่ไหมฮะไม่ใช่เราต้องหันหน้ารังผึ้งเข้าไปข้างในฮะทุบออกฮะทุบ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 นี่ฮะเราต้องวางแบบนี้นี่คือสิ่งที่ถูกนี่ไงฮะหันมาข้างในอย่างนี้วางยังไงนะแบบนี้ ผิดอีกแล้วตูดหมึกแบบนี้ โอเคฮะแบบนี้ต่อไปเราต้องการเครื่องเก็บเกี่ยวอัตโนมัติฮะแน่นอน item user ฮะมันจะสามารถแบบเนี่ยคอยแบบเก็บผลผลิตให้ทุกๆวินาทีได้ฮะแล้วไม่ต้องใช้ไฟฟ้าด้วยเป็นอะไรที่ดีดีท่านผู้ชมช่วยด้วยผมทำอะไรลงไปเนี่ย grayscale ไม่ <laughs> ผมไปทำอะไรเนี่ยกด F2 F12 to exit แป๊บนึงนะฮะ จึ๊บเอาออกไปโอ้โหมีฟิลเตอร์ให้ด้วยโอ้โหผมไปโดนอะไรเนี่ย red focus green focus blue focus เอา none น่ะเอาออกไปโอ้ Keeper Vision เอาออก เอาออกไปให้หมด ดูสิฮะดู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 เธอทำ <laughs> เกมของเรามันกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วเนี่ยทำไมถึงทำกับจันได้ ค่อยยังชั่วหน่อยอะไรเนี่ย border ชึบอู้อู้อู้ อู้เพื่อ overlay อู้ อู้ฮูอู้ฮู watermark อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะอ๋อมันเป็น mod camera คือ mod กล้องอ๋อสามารถแบบถ่ายรูปได้อ๋อไม่ต้องเอาออก เมื่อกี้ผมไปโดนอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมฮะวาบเย้ item user คือเราก็ craft กันแบบรวดเร็วนะจริงๆถามว่ามัน craft นานไหมมัน craft นานแหละพอดีแบบเราก็ตัดคลิปให้มันสั้นๆได้อะไรอย่างเงี้ยฮะวิธีคนขี้เกียจนั่นแหละเราขี้เกียจผู้ชมก็ขี้เกียจดูใช่ไหมมานั่งดู craft ของทุกครั้งก็ไม่ใช่เรื่องเนาะมาเริ่มวางอ้าวประตูหายประตูมันไม่ใช่ประตูหรอกมันคือหน้าต่างนะฮะเนี่ยมันก็เขียนอยู่เห็นเปล่าฮะว่า Windows แต่ว่าเราใช้เป็นประตูเฉยเลยมันก็ดูสวยงามดีนั่นแหละฮะแต่ถ้าเกิดสมมติสเปคคอมใครต่ำนะฮะผมไม่แนะนำให้สร้างลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะผมบอกเลยเป็นอะไรที่ lag มากๆช่วงแรกๆที่ผมเล่นซีรีส์อันนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ลื่นมากตอนนี้คือหลังจากที่สร้างไอ้เจ้า greenhouse อันนี้เนี่ยมันก็เริ่ม lag นะฮะ เนี่ยมันเริ่ม lag ทันทีแล้วตอนเนี้ยเราสร้างไปแล้วกี่แถว1 2ใช่ไหม2แถวเหลืออีกกี่แถวนี่ฮะเดี๋ยวอนาคตมุมตรงนี้เราก็อาจจะสร้างนะฮะมันก็จะ lag มากๆนะใครเป็นคนบอกว่าแบบเอ้ยไม่ครับกราฟิกกากๆอะไรประมาณเนี้ยผมขอเถียงเลยฮะเปิด shader ดิเล่น 4K ดิตอนเนี้ยเอาซะผมอยากได้แบบการ์ดจอ RTX 3080 กันเลยทีเดียว 3080 มันขาดตลาดเนาะก็ไอพวกแบบขุดเหรียญขุดบิตคอยคริปโตเคอเรนซีอะไรประมาณเนี้ยฮะคือขุดเหรียญแล้วแบบมันทำให้แบบชาวเกมเมอร์ลำบากเข้าใจไหมการ์ดจออ่ะจากราคาเท่าไหร่ราคาแบบเท่าไหร่อ่ะ 28,000 อย่างเงี้ยราคามันดีดมาถึงแบบ 40,000 50,000 อ่ะเพราะอะไรฮะก็ไอพวกขุดบิตคอยไงมันเอาแบบการ์ดจอไปจนแบบของขาดตลาดแล้วพอของขาดตลาดคนพ่อค้าแม่ค้าเขาโกงราคากันได้อย่างงี้ไงเป็นไงล่ะฮะพวกขุดบิตคอยทำชีวิตพวกเราลำบากไหมล่ะมาเริ่ม <laughs> ระบ่นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะจาก Minecraft ไปเรื่องบิตคอยได้ไงไม่รู้โอเคฮะเราเอา dust นะมาทำแบบนี้นะฮะเอามา6ตัวก่อน1 2 3 4 5 6นะฮะโอเคฮะเราได้ผึ้ง dust มาเรียบร้อยนี่ไง dust bee แล้วก็มีผึ้งทรายด้วยฮะน้องทรายขอร้อง1 2 3 4 5 6โอเคฮะได้ผึ้งมาอีก6อัน gravel gravel เดี๋ยวทำแล้วกันลืมโอเคเอาผึ้งฝุ่นมาตรงนี้ก่อนฮะผึ้งฝุ่น1 2 3 4 5 6นะครับแล้วก็ปิดประตูก๊อกก๊อกก๊อกปิดประตูปิดออกดูเปิดประตูสิก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูดูสิใครโอเคเราต้องการ gravel 6อันนะฮะ1 2 3 4 5 6ปึ๊บปึ๊ นะฮะขอขอบคุณระบบ FTB Ultimate มากนะ มันทำให้ชีวิตเราสบายมาก คือมันก็คือคล้ายๆ vein mining ชนิดหนึ่งนั่นแหละฮะ แต่ถ้าเกิดสมมติใครที่เอาไปเล่นใน Minecraft เอาชีวิตรอดเนี่ย อย่างที่เรารู้กันคือมันสามารถเปลี่ยนโหมดได้เห็นป่ะ หมวดภูหมวดอุโมงค์ หมวดไอ้นู่น หมวดไอ้นี่ คือแบบมีหมวดเยอะมาก ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างทำ เหมาะสำหรับคนขี้เกียจนะฮะ เอา gravel มาแบบนี้ เอาไข่ผึ้งมาแบบนี้ เอาแค่ ได้มาอีกหนึ่ง achievement แล้วฮะ เราทำไปกี่ผึ้งแล้วเนี่ยฮะ ขอดูหน่อยซิมีผึ้งอะไรอีก โอ้โห มีผึ้งอีกเยอะแยะไปหมดเลย และ gravel ฮะบริเวณตรงนี้ ตึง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 เสร็จเรียบร้อย <laughs> เราก็สามารถปั๊มแร่ได้ ไม่จำกัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ทรายก็มี dust ก็มีคือครบชุดจริง ๆ นะฮะ นี่อะไรฮะ เหล็ก100กว่าอัน มันเร็วมาก ว้าวเหล็ก100กว่าอันแล้วนี่แหละฮะ emerald เท่าไหร่ครับ โอ้โห emerald ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจฮะทองก็ได้เยอะ diamond ก็เยอะนะฮะโอ้โหไข่ผึ้งก็เยอะเหมือนกัน มีอีกหลาย episode แน่นอนฮะภายในแบบซีรีส์พวกนี้นะฮะยังไงก็ตามคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกล่าวปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกัน ขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าครับบายผมควรจะเลี้ยงผึ้งอะไรต่อไปดีฮะคอมเมนต์ตรงบริเวณข้างล่างได้เลยฮะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย